อะไรครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม The Ball นะครับผม ซึ่งวันนี้ก็ขอขอบคุณร้าน Alexis Game Store นะครับผม ซึ่งให้เกมดีๆอย่างนี้เรามาเล่นนะฮะ โอเค เรามาเล่นแบบแคมเปญกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค กด play เข้าไปนะฮะ loading นะครับผม ซึ่งเกมนี้นี่ผม คือทางร้านเนี่ยเขาให้เกมผมมาหลายเกมนะ ซึ่งผมคิดเห็นว่าเกมนี้เนี่ยมันน่าสนใจดีผมก็เลยเอามาเป็นเกมแรกนะฮะ ในพศ 1940 โอ้โห กูยังไม่เกิดเลยเนี่ย ใครเกิดแล้วมั้ง <laughs> ใครเกิดแล้วบ้าง โอ้โห รุ่นทวดเลยนะเนี่ย ใช่ป่าวะ ประมาณนั้นนะ60 70 กว่าๆนะฮะ แต่นั่นมันไม่สำคัญหรอกครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงภูเขานะฮะ โอ้โห สูงกว่าเอเวอเรสต์อีกมั้งเนี่ย นี่แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ เขาเรียกว่าอะไรอะคนงานนะครับ ก่อสร้าง มันจะเปลี่ยนเขาให้เป็นตึกเหรอครับ โอ้โห ความคิดคนสมัยก่อนนี่ช่างเพ้อลมเพ้อแรงจริงๆนะฮะ แหม อะไรอะ บ้า โอ้เขาขุดหลุม โอ้โห ขุดโคตรลึกอะมึงเอาอะไรขุดเนี่ย โอ้โห สงสัยเอา TNT ยัดอะเหมือนใน Minecraft เคยเล่นไหมแบบขุดไปลึกๆ แล้วก็เล่นในโหมดครีเอทีฟแล้วก็เอา อะไรวะ เอา TNT ยัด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 อะเป็นทางอะเข้าใจปะแล้วมันจะตุ้มตุ้มตุ้มแล้วมันจะเป็นอุโมงค์อย่างนี้แหละแม่งเท่ดีนะฮะทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับผม คือแม่งอยากทำโอเคเรามาละเห็นไหมแม่งมันพูดอะไรผมยังไม่ได้ฟังเลยครับ มีหมวกแล้วก็มีพั่วนะฮะแม่เอ้ยมารับกู กูลงมาได้ยังไงเนี่ยชิบหายแล้ว เก็บอะไรก็ไม่ได้ครับมา วิ่งได้ไหมโอ้โหกดชิปแม่งนั่งเว้ยคุณนึกว่ากดชิปแม่งจะวิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจบอุ้ยไอ้เหี้ยกวนตีนว่ะ มีลงมีล่วงด้วยครับมา you can press head to อะไรเนี่ย กด ไม่เห็นมีอะไรครับ งงช่างแม่ง มีเห็ดด้วยครับเอ้ยมีลูก คือเกมนี้มันเขาจะให้เราทำอะไรเอ้ยอะไรเนี่ย บ้า เฮ้ยเหมือนปืนแหละเหมือนหน้าไม้ เราคงจะใช้ได้ไอ้ยาโหปืนลอยได้ ออกกูจับมาแล้วโอเคกูจับมาแล้วครับ left mouse left mouse use a hammer hit เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ เท่เท่เท่อยู่ เฮ้ยกดคลิกขวาก็ได้เว้ย มันยิงอ่ะ งงครับช่างแม่ง นะฮะ อุ้ยมีมีดด้วยเอ้ยมีหอกด้วยโอ้ยไอ้หอกหัก อันนี้อะไร อ๋อทำไมเปิดประตูได้ อาวุธนี้มันจะมี2แบบคือกดที่ซ้ายขวาโอเคกดเมาส์กลางได้ไหมไม่ได้นะฮะซูมก็ไม่ได้นะฮะปืนกากจัดนะฮะ <laughs> เอ้ยไอ้หอกนี่มันหอกนี่หว่าโอ้โหผมมีตังค์ด้วยไอ้เหี้ยเก็บได้ไหมเนี่ยอยากได้ บ้าโอ้โหเขาเตรียมการมาให้เราโดยเฉพาะเลยครับ ควรจะดีใจที่มึงส่งกูลงมาโอ้โห มาเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อู้ เอาเหยียบแล้วยังไงครับ เอาละครับเกิดที่อะไรขึ้นนะครับโอ้โหปีสมัย1940มีงี้แล้วเหรอครับเนี่ยโอ้โห สุดยอดเนาะประตูเปิดนะฮะโมมึงทำอลังการเลยนะเนี่ยแหม ไป โอเคอย่ายุ่งยากมากมายนี่กระโดดขั้นเทพ นะครับเกิดอะไรขึ้นโอ้โห โอ้มีลูกบอลมาแล้วครับ The Ball นะครับ The Ball The Ball มีก็ต้องมีลูกบอลอย่างแน่นอนนะครับผม Close the ball and hit left mouse เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเท่เท่ เฮ้ย keep right mouse มันจะทำอะไรวะ มัน ผมเห็นเนี่ยเอ้ยเฮียแม่งตามกูมาด้วยเว้ย มันคงให้เราเอาลูกบอลไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง โอเคไปไปลูกพ่อมาตามพ่อมา เอ้ยเฮียเอ้ยเฮีย ผมไม่เข้าใจไอ้เมาส์นี้แม่งทำเฮียอะไรได้ อ๋อ understand แล้วครับยิงนั่นเองนะยิงแม่งเลยนะไปไกลๆเลยมึง เอาเกิดอะไรขึ้นนะครับเอากูจะเอาบอลขึ้นไปยังไงนะครับเนี่ยแม่ ใครจะไปตรัสรู้ได้ เอ้ยมันมีตรงนั้นอยู่มันอาจจะให้เอาบอลฮิตก็ได้แบบยิงให้โดนแล้วมันจะปึ้งปึ้ง อะไรวะนะเอามันมีสองจุด ผมควรจะทำยังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวเอามันลงมาก่อนนะฮะเกมนี้นี่ต้องใช้สมองอย่างยิ่งยวดเลย ยิงยิงเด้ ตูม เพื่อ เดี๋ยวมางี้ก่อน มางี้ โอเคเตรียมยิง เห็นป่ะ เห็นป่ะมันจะมีอะไรออกมา ยิงแม่งเลย โอเคมันมีอะไรสองอันออกมาละแล้วไงอ่ะ นั่นน่ะสิครับ ผมควรจะทำยังไง อ๋อมันเป็นทางมาแล้วไงใช่ป่ะโอเคแล้วก็เอาบอลขึ้นไปได้ละ โอเคเข้าใจง่าย เย้โอเค โอ้โหกูต้องยิงให้มัน อึ๊ชโอ้โหแบก โอ้ยากอะเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรยากเลยครับกูจะทำยังไงเลยเนี่ยมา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 ลูกพ่อ ข้าจะพาเจ้าไปสู่สวงสวรรค์เดี๋ยวนี้แหละ ใครจะมาขัดขวางเดี๋ยวดูก่อนวางแผนก่อน อย่าลงมานะมึงเดี๋ยว มึงรู้เดี๋ยวมึงรู้เลยมานี่มานี่มานี่ลูกเอ้ย ใจเย็นพักก่อนลูกเอ้ยมามา ต้องให้มัน กะให้มันตรงๆนิดนึง นะโอ้โหมันนี่แหละนี่แหละนี่แหละจังหวะนี้แหละมึง มันชาร์จแรงๆได้ไหม โอ้ง เยี่ยมไม่มึงอย่าแล้วมึง ไอ้เหี้ยไอ้โอ้โห ลูกพ่อนี่ไม่เคยทำพ่อดีใจเลยเนี่ยตั้งแต่ลูกเกิดมาเนี่ยรู้ไหมเฮ้ยทำไมแม่งลอยได้วะ เฮ้ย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 มันลอยได้เว้ย เฮ้ยมันไม่ธรรมดานะเนี่ย ทำไมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงจะรู้ โอเคครับจังหวะนี้แล้วมึง จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละปุ้งเฮ้ยไม่ปึ้งวะมานี่โอ้โห เกือบล่วงมันไม่ใช่เกือบแล้วมันแม่งมันล่วงแล้วล่ะ มา ลูกพ่อมาตรงนี้อีกทีนึงมา แม่งยาก เฮ้ยนั่นแหละจังหวะนี้แหละอยู่ใกล้ๆแล้วชาร์จ มันแรงสุดยังวะ โอเคประมาณนี้ เอ้าทำไมแม่งไม่ยิงวะโอ้โห กูสาชาร์จตั้งนานครับ ชาร์จแบบชูลูกชูลูกชั่วลูกชั่วหลาน ไม่แม่นดอ ผมบอกตรงครับเกมนี้แม่งเล่นยากครับจริงแต่มันนะครับแม่งโอ้โหความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นเสมอนะฮะ เฮ้ยเออใช่นี่ควบคุมนี่หว่าเออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วงั้นนะ ว่าอย่างนี้ก็ง่ายแล้วดิโหคือมันจะเล่นแล้วมันจะพัฒนาการตัวเองไปเรื่อยๆแบบจะแม่งจะรู้อะไรใหม่ๆเรื่อยๆนะฮะนั่นแหละบ้าได้อะ <laughs> พอมานี่ลูกเดี๋ยวลูกรู้เลยนะลูกว่ามันเป็นยังไงอะลูก โอเคเออถ้ามันเป็นสีเขียวนี่คือเราควบคุมใช่ป่ะโอเคเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว มาไป เฮ้ยเหี้ยแม่งอย่าล่วงนะมึงเอ้ยขึ้นมาก่อนลูกเอ้ย โอเคใจเย็นๆครับตรงเนี้ย ตรงนี้แม่งยากบอกตรง มาตรงนี้อยู่ตรงกลางแล้วชาร์จชาร์จชาร์จปุ้งนั่นแหละ ทำไมมันไม่โดนไอ้ปุ่มนั่นวะกำ แล้วไงวะ ยังไงก็โดน เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าล่วงนะมึงเฮ้ยกูจะพามาจุดนี้ได้นี่ผมบอกให้นี่มันเป็นจุดสุดยอดเลยนะมึง โอเคครับจังหวะนี้แหละไม่โดนให้รู้ไป ตึงนั่นแหละเอ้าทำไม แล้วทำไมมันไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ กำเดี๋ยว อ๋อเกิดเอ้าเฮ้ยบอลกูอ๋อเราต้องมาจับมันเอง กำเอาแล้วกูจะเอาบอลขึ้นมาทำไมอย่างนั้นอ่ะ อ๋อมีทางข้างล่างแล้วอุ้ยจะไม่ กำนี่ไงมีทางเปิดแล้วเห็นปะ แล้วผมสงสัยว่ากูจะเอาบอลขึ้นไปทำไมเพื่ออะไรแต่นะ เฮ้ย ไปขึ้นไปโอ้กว่ากูจะพยายามได้นะฮะแล้วแต่โหความพยายามไม่เป็นผลนะผมแม่ง ลิงเครียดเลยนะเนี่ยมาลงมาเลยบอลทรพีมานี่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  มานี่เดือเดือมันเดือมานี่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 เลยมึง มานี่เลยมาข้างหน้ากูซ้ำมึง ยิงยิงยิง ทำไมวะทำไมวะไม่พอใจเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย Holy shit
Mankind took the ball from them, the source of their mysterious power. They taught man many things, how to build, how to tame the land, and harness the seas.
อะไรสัก อย่าง
But when their children betrayed them, they guided man no longer. They recoiled and became angry, became vengeful. Mankind prayed
ไอ้เหี้ยมีลิงด้วย
that they would never find the ball.
เว้ย ลิงนั่ง ชักว่าว มันลิงหรือคนวะน่ะ ผมว่าลิงว่ะโอเคมาไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ เฮ้ยลิง you monkey monkey อุ้ยเชี่ย ไอสัตว์มีอยากจะมีเรื่องของเดี๋ยวแม่งยิงตูด มึงเดี๋ยวฆ่าลิงเอ้ยเอาไอ้เชี่ยลิงตาย <laughs> สิ้นซาก ยากใช้ได้เลยครับผมชักมันละโอ้เฮ้ยโอ้โหอะไรวะ ผมว่ามันต้องให้เอา เรานี่ไม่เป็นเบสิกเอาซะเลยนะเจ๊ย ออกไปไกลดิไปไกลๆเลยมานี่มานี่ โอเคครับเป้าหมายแล้วคือเอ้ยตรงนู้นด้วย ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าเผื่อมันให้เราทำอะไรไม่มี คือตอนนี้ผมคิดว่าผมจะไปตรงนู้นอย่างไงอ่ะ มันยากมากเลยนะฮะ น่ะแม่งโดดแม่งก็ล่วงตลอดแหละฮะโอ้โห อะไรกันเนี่ยเราลองมาทางนี้ดีกว่า saving โอ้ยโอ้ยจ้า ไม่ตายห่าโอ้โห พอเลิกเลิกเลิกมานี่ อันนี้คือทางไหน เนี่ยตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวจะข้ามไปอ๋อนี่ไงตรงนี้มีทาง โอเคครับยิงมันได้ข้ามเลยเนี่ย ไปเลยอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วมึง ฮู้ตบเยี่ยมไอ้กระเป๋านั่นแม่งไม่ต้องเอาแล้วครับแม่งยากครับแม่ ไปเลยลูก ไปเลย เฮ้ยอะไรอะ มังกี้ลิงลิงใช่ไหม ได้ เขาให้เราทำอะไรครับเนี่ย โอเคตรงนี้ให้เราเล่น just แล้วไง ลิงโพงเหมือนไส้แล้วมึงไปตาย ลิงลิงอยู่ไหนลิงอยู่ไหนอะลิงลิง ตายตายไหนอีกไหนอีกไหนไหนไหนลิงตายตายหมดมึงพวกมึงเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ เป็นทางเลื่อนหรือเปล่าเอ้ยอะไรรอยเท้า อะไรเนี่ย อุ้ย มาตรงนี้มาตรงนี้ เกมนี้ไม่ต้องใช้สมองครับจริงอ่ะให้มันเหยียบไว้ เหยียบแล้วไง เยี่ยม เข้าใจแล้ว เยี่ยมมันก็ยังไม่ยากเท่าไหร่นะโอ้โห หวานหมาแล้วครับอย่างนี้เข้าไปก็ไม่ได้จิบหายแล้ว แล้วผมจะไปยังไงนะครับช่วยผมคิดโอ้เอ้า ยังไม่ทันเหยียบเลยกูตายแล้วเหรอ โอ้โหเกมแม่งเกรียนมากๆเลยนะฮะแหม ยิงเข้าไปเฮ้ย นี่แหละอุ้ยเหี้ยบอลอ๋อบอลไม่เป็นไร บอลมันคงจะอึดเหรออึดแต่ยิงไม่ได้ ปะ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 โอ้ไร้สาระมามามาลูกลูกลูกมานี่เลยลูกเอ้ย ลูกยอดยายีไปเลยลูก โอเคครับตรงนี้นี่น่าจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างยากเลยนะเนี่ย มาถึงตรงนี้แล้วใช่เอ้ย ไอ้ลูกชั่วออกมานี่เลย เชี่ยแล้วมันจะมายังไงวะ โอ้โหกูต้องวนใช่ไหม โอ้ แม่เครียดเลยครับตอนนี้ ไม่น่าทำลูกล่วงเลยครับ โอ้โหเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหมันยังมีอีกเว้ย โอ้ว้าวมันมีอะไรตรงนี้อีกเนี่ย ผมจะข้ามไปยังไงเนี่ยผมยังไม่เข้าใจเลยเนี่ยอะ นี่ก็ไม่ใช่อะไร อ๋อนี่ไงมันมีทางนี้โอ้ยเหี้ย ทางเหี้ยอะไรแล้วแม่งลงก็ตาย เราต้องเอาบอลไปแตะนู่นแล้วมันก็จะมีอะไรสักอย่างแน่นอนเลยลองดูดิ มันจะได้อะ เฮ้ย เอ้ยโดน เออ โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยโอ้โหผมได้เตรียมการมาอย่างดีเลยครับแม่งไม่ใช่อะไรแม่งฟุก โอเคแล้วเกิดอะไรขึ้น อะไรอะ ทำเพื่ออะไรเนี่ยต้องการอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ ตรงนี้ใช่ป่ะ และตรงนี้คืออะไร ผมว่ามันต้องมีอะไรสำคัญสำคัญแน่เลยแต่กูที่รู้ๆกูลงไปกูตายครับ แม่งเครียดแล้วบอลผมอยู่ไหนอะ เฮ้ย บอลน่ะ เฮ้ยบอลผมหายแล้วเนี่ย ชิบหายแล้วครับ ใครเอาบอลผมไปไว้ไหนอะ เฮ้ยกูงงแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยบอลกูอยู่นี่ อะไรลองมาไว้งี้ดิมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม เฮ้ยมึงจะไปไหนมาไปไหนมันมา ยิงดิได้ปะไม่ได้อะเฮ้ยโอ้ยเหี้ยเกือบล่วง ไปลูกบอลน้อย บอลน้อยน่ารักนะชังกูจะโอ้โหขึ้นมาเด็กดีเนี่ยเราอะ มาเลยโอ้ยเหี้ยมีลาวาติดมาด้วยเว้ยโอ้ ไม่ธรรมดานะ มาไปเลยลูกไป ประเด็นคือผมจะขึ้นไปยังไงวะ เอ้ามีทางขึ้นตรงนี้โอ้โห ผมไม่เห็นเลยนะฮะตาไม่ดีนะฮะโอ้โห มาเอาประตูมันเปิดแล้วนี่หว่าไม่ต้องกลัวละไม่ต้องทำอะไรแล้ว โอเคมาจังหวะนี้นะครับ ผมงงสุดๆแล้วผมแม่งจะทำยังไง คือให้เดานะมันน่าจะเอาไอ้นี่ยิงอ่ะ แล้วให้มันไปแตะไอ้นู่นแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เห็นป่ะผมว่าแล้วโอ้โห เอ้ยสักมันแล้วเว้ยเฮ้ยบอลล่วงมาแล้วลูกกูจะไปเอายังไงเนี่ย อ๋อมีทางข้างล่างอยู่ มีหน้าแหละไม่งั้นแม่งก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะจริง ถ้าผมสงสัยแล้วผม จะทำยังไงต่อไป กับชีวิต น้อยๆอันมีค่าของผม มันอาจจะมากดอะไรแถวนี้ป่ะ เอาแล้วก็มีทางตรงนี้อีก ลองไปดิลองไปดิ เกมนี้ต้องลองทดสอบเรื่อยๆโอ้ยเหี้ย ไม่น่ามาเลยเนาะโอเคมามามาลูกเอ้ยมา มาเลยมาเลย ทางเปิดแล้วมันจะมีสะพานเห็นไหม เกมนี้นี่เป็นเกมที่ค่อนข้างเข้าใจยากนะผมแต่ก็เล่นสนุกมากๆผมยังชื่นชมเลยว่ามันเล่นแล้วมันเพลินดี ใช้สมองดิ ถึงเราจะไม่ค่อยมีแต่เราก็ควรหัดใช้มั่งยิงเอาไม่ได้ยิงแล้วยิงยิง ยับ หัวแล้วไงต่อประตูเปิดโอเคง่าย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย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 ของดีของดีอะไรเนี่ยเป็นระเบิดหรือเปล่า น่าจะเป็นระเบิดก็ได้นะนี่ อะไรอะเพชรอี เฮ้ย เฮ้ยอะไร อ๋อลากอ่ะลากอ๋อโอเค ลากมันออกมามาเลยลูกโพ มันคงไม่ให้เราเอาไอ้ส้นตีนนี่ไปไหนหรอกผมว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละ หรือว่ามันแค่ให้เราเอาไอ้ที่นั้นออกเฉยๆแล้วเราก็ไปต่อผมก็ว่างั้นแหละแม่ง เกมนี้นี่สุดยอดว่ะ ต้องไปซื้อมาเล่นซะแล้วล่ะครับราคาดีมากๆเลยนะฮะแล้วซื้อมาคุณจะอาจจะไม่ได้เกมเดียวคุณอาจจะได้มาเป็นแพ็คเลยก็ย่อมได้นะฮะ เพราะว่ามันมีหลายเกมอะที่ผมได้มาเนี่ยที่ทางร้านเขาแจกมามีหลายเกมครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมีเกมนี้ด้วยนะฮะราคาถูกมาก ผมชนเลย เดี๋ยวดูก่อนแถวนี้มีอะไรบ้าง ผมไม่เข้าใจว่ะไอ้อันนี้คืออะไร ลองยิงโดนดิ พวกตุสมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเห็นปะลองพังไอ้นี่เข้าไปเฮ้ยมานี่เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ ไม่รู้แหละแต่เข้าไปก่อนละเอ้ยนี่อะไรเนี่ยสุดยอด ปะ ว้าว นี่มันคืออะไรอ่ะโอ้สุดยอด ผมไม่เข้าใจว่ะไอ้นี้มันคืออะไร อ๋อเฮ้ยมันก็ทำได้เหมือนกันอ่ะอ๋อยิงต้องยิงอ่ะ โอเคต้องยิงไอ้พวกนี้ออกนะ โอเคโอเคเข้าใจง่ายง่าย มาแล้วก็เอาพวกนี้ออกมันดูดไม่ได้ของพวกเนี้ยมันได้แต่ยิงออกอย่างเดียว ยิง มันคงไม่อะไรใช่ไหมผมงงว่ะ เอาอันนี้ออกไปให้ได้ก่อน ยิงเลยยิงยิง ยิงเอ้ยมันนี่ก่อน อย่าซนดิ โอ้โหเฮียแล้วกูจะทำมันออกมาไงวะ เฮ้อนั่นแหละ นั่นแหละอะไรวะโอ้ยเฮียลูกบอลบังนี่ไงมันให้น่าจะให้ติดได้ตรงนี้ชัวร์เลยผมว่านะ เฮ้ยจะเบาๆมันเบาๆไม่ได้แม่งมันแรงเดียวหมดเลยวะ เอ้ยนั่นแหละเข้าไป เข้าไป เออเอา เชี่ยเอาเป็นว่ามันได้แล้วกัน <laughs> โอเคครับโอ้โห เป็นเกมที่ ค่อนข้างใช้สมองอันนี้ขนาดด่านแรกยังใช้ขนาดนี้มึงคิดดูด่านต่อไปมันจะ ยังไงยังไงฮะยังไงเหรอยังไงเลยเหรอไม่รู้กูไม่รู้ โอเคออกง่ายหน่อยเนี่ย ไปนี่ตรงนี้อีก เอาเฮ้ยทำไมมีหลายอันวะ กำเบย กำเบย ยิงเยี่ยมติดแล้ว เหลืออีก2อันเท่านั้นนะจ๊ะ เข้าไปครับเอา จะปะ หรือว่าเราต้องใช้ให้นี่หรือเปล่า เหี้ยเหี้ยเหี้ยมาแล้ว ทางนี้ก็มีนี่หว่าเราไม่จำเป็นเลย อุ้ยอะไร เอาทำไมมันติดวะ เอาอ๋อคือ พูดง่ายแม่งคือเราต้องให้ไอ้เนี่ยมาพังไอ้ตรงนี้เพราะว่าตรงนั้นมันมีขอนเอากลับมานี่เอามาเข้ามาไม่ได้ด้วยอ่ะ เอาละสิเอาคุณจะทำยังไงล่ะอ่ะ น่ะตรงนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้อะ ไอ้บอลเราเอาเข้ามาไม่ได้แม่งใหญ่เกิน ชิบบอยแล้วมึง ลากเข้ามาแต่โดยดีก็ไม่ได้ หรือว่าเราต้องเอาไอ้นี่มาเสียบไว้นี่ก่อนถึงจะมีอะไรอันล็อกขึ้นมาป่ะ ลองดูก่อนดิ โอเคลองดิยิงไว้ ยิงกันไป ดูดิดูดิ น่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าเราต้องก้มเปล่าเอ้ยเหี้ยก้มโหกูเล่นมาตั้งนานกูเพิ่งรู้ว่าก้มได้ไหมมึง โหเกมนี้ทำผมน้อยใจมากเลยไม่เคยสอนเรื่องกงลงก้มไม่เคยสอนหรือสอนแต่กูไม่เห็น ไอ้หอกเอ้ยยิง ยิงเอายิงดิ เรียบร้อยเย้ Amazing เลยครับเกมอย่างนี้มา ดีแหละ ว่ามันใกล้จะจบแล้วล่ะครับ เราเดินทางมาถึงจุดสุดยอดแล้วครับตอนนี้ ยิงยิงตูมผมไม่ตูมเฮ้ยยิงเข้าไปเยี่ยมเอาเยี่ยบอลกูบอลกู <laughs> อ่าฮะแล้วไงต่อครับ อ๋อเป็นลิฟต์นะฮะไปไหนแล้วครับ จะไปเที่ยวดอนเมืองเหรอครับ ป่ะโอ้โหยังเลยไกลเลยว่ะ ป่ะบอลสุดที่รัก ดูดแม่งเล่นความสุข อียาถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เอาไม่ล่วงไม่ตายเว้ยอุ้ยเชี่ยลงน้ำ แล้วบอลจะมายังไงวะ อุ้ยดูดมันมาไม่ได้ด้วย นี่หรือเปล่าเออใช่ มาลุงพ่อพ่อ โอเคตามพ่อมานะฮะ มา อุ้ยชุบปึ้ง ยิงแม่งเร็วกว่าดูดอีกจริงแต่ว่ามันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ถึงมันจะเร็วแต่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีแม่งโดนลูกไฟด้วย มันจะลงมาทำไมมึงลงมาทำไมชนตุ้ม อันนี้อะไรอ่ะ ประตูเปิดนะฮะ โอเค continue to a level โอเคครับก็จบด่านแล้วนะฮะ ก็สนุกมากเลยนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอต้องจบเพียงเท่านี้นะฮะก็ สำหรับเกมนี้นะฮะราคาถูกๆก็สามารถสอบถามได้ที่ร้าน Alexis Game Store นะฮะก็เป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะฮะผมโอ้โหผมให้9เต็ม10เลยนะฮะผมเพราะว่ามันเล่นแล้วมันเพลินมากนะฮะถึงมันจะยากก็เหอะนะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผมสวัสดีครับ